นะฮะ
ขอบคุณครับ
ยอดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาไปให้พิธีกรนะคะ
ขอบคุณนะครับ สวมแหวนด้วย
ให้เขาไปนับข้างหลังอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
พอขอเพลงอาทิตย์ทุกวันพอไม่มาวันนี้
อาทิตย์ทุกวันผอไม่มานะคะ
ถ้าอยากได้แหวนต้องทำไงวะไรอัน
ก็ไปซื้อสิครับ ครับ
ครับผมจบเลยครับผม จบเลย
ถูกต้อง พอขออาทิตย์ละวัน
พระป่าไปแล้วพ่อ ทำไมดวงผมคู่กับพระป่านี่
ให้พระป่าแล้วนะคะ แต่พระป่าเขาไปแล้ว
เงินพระป่าให้ผมเงินรางวัลให้เลยอั้นหมด
นี่แหละถูกต้องแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
แล้วดีนะไรอั้นมาเนี่ยทุกครั้งเลยที่มาเนี่ยเชื่อไหม
ครับ
แม่หาไทยทิพย์นะคะทำบุญ 100 นะแล้วก็
แฟนคลับไรอันจะนั่งหน้า แฟนคลับลิเกจะนั่งข้างหลัง
ให้ไลแอน 200ค่ะ
พอไรอันร้องเพลงเสร็จก็กลับตามไรอันกันหมดเลย
แม่ตอนเนี้ย
ตอนนี้กูเล่นลิเกข้างนอกกูก็หลงเลยล่ะตอนเนี้ย
เพลงขัดมาอีกไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะแม่นะ
วันนี้เขาจะอยู่กันอยู่วันนี้เขาอยู่กัน
อยู่นะอยู่นะพูดแล้วนะเพราะผมบอกหลวงพ่อไว้แล้วนะ
อยู่ บอกหลวงพ่อแล้ว
ปิดวัดหมดแล้วใครก็กลับไม่ได้
หลวงพ่อล้อมวัดหมดแล้วครับตอนนี้
เพราะผม อะไรนะแม่นะ
ป้านกป้านก
คนละ 200อยู่เออผมจะเอาตรงเอาพระป่าไปก่อนนะ
ป้านก ป้านก
ดูเสีย
เอาเมื่อกี้ พอขอเพลงอะไรนะอาทิตย์ละวัน
ป้านก เอาไปทำบุญอีก 100
ฉันรักเธอเหลือใจโบมันนั่นน่ะ
เอาไปให้เขาอีก 100
มันขี้กระดาษใช่ไหม
เอาไปให้พิธีกรค่าทำบุญนะ
ใจจะห้ามเม็ดเล่ไปเลยแป๊บเดียว
เงินทำบุญ
ฉันจึงไม่ถามถึงใคร
เอาไปเสียบพระป่าเลย ของแม่หาไทยทิพย์นะคะไปแล้วนะคะ
ถึงเธอมีใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหนไม่สะเทือนมาที่
เอาผอฟังแล้ว
อ๋อยัง
ร้องไปกู
นะคะ
ไม่เสร็จ
ก็เดินฝากทำบุญไปเถอะมึงก็ร้องไปเถอะ
เอาละทำหน้าที่สิทำหน้าที่ ขอให้เขา
ไม่ได้ให้กูเลย
รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขาครองเธอ เพลงนกเขาขันคู
หนูปิดยอดทำบุญแล้วนะคะ พิธีกรเอาเงินไปนับหมดแล้วนะจ๊ะ
อ๋อเก็บก่อนแล้วครับเราไม่เป็นนะ วันที่ได้คำตอบวันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกันรักนี้มีกรรมด้วยเกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมอง หัวใจเพียกหาแล้วก็โปรดเถิดดวงใจจบหัวใจเพียกหาหัวใจเพียกหาโอ้อะไรเอา
อะไรอันครับ
ในรูปผม
ไอ้เหี้ยรำคาญเอาออกก็ได้ ให้ขยันดูแล้วเกิน
อะไรจะเอาอะไร
แม่ดานุเขาบอกว่าร้องเพลงให้เดินไปแถบนู้นบ้าง
อ๋อผมกำลังดูเนื้อเพลงอยู่ครับเมื่อกี้
ดูแล้วเพลง
ลองสดที่ฟังอยู่
พอใจยัง
ยังไม่พอใจยังไม่จบ
ไม่หัวกูเนี่ยพอใจยัง
พอใจแล้วโอ้โห นี่สะท้อนแสงเล่นแสงดีมาก ไม่รู้ทาครีมอะไร ฮะ
ขอบคุณยอดทำบุญจากทุกคนนะคะ
อ่ะโปรดเถิดเอาโปรดเถิดดวงใจ
หนูส่งมอบไม้ไปหมดแล้วนะคะ
ครับ
ไม้กระถินนะ
อ๋อเพลงใช่เลยของไทยธนาวุฒิด้วยได้ อ่ะ
เอาเก็บเป๋าตังค์หน่อยค่ะ
เดี๋ยว แม่ใจเย็นนะแม่นะโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าเดือนหลับนอนอย่าเดือนทอดแท้ นหรือไทย
อะไรอ่ะ
จำเสียงเพลงพี่ได้หรือเปล่าเอามาแล้วเนี่ยมาเนี่ยใครเรียกร้อง
เดี๋ยวจบไลฟ์โอนให้ขอบคุณแม่หาไทยทิพย์
จำเพลงรักเก่าเราได้ไหม
จะยิ้มด้วยไงจะร้องเพลงด้วยไง
เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนาง
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกไหมฮะมาแล้ว
ไม่เงินทำบุญนะมีอีกไหม
ไม่มีแล้วจ้า
ใช่ เลย
อยู่ริมเดี๋ยวผมยืนกลางเอง
โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยหอมนะฮะจับมือก็พอฮะ
มากไปมากไปแถบซ้ายอะมากไปแล้ว
ไปทุกอย่าง
ทำยังไงร้องไม่ขยับปากนั่นสิเก่งมากเลยนะ
ครับ
จะยิ้มด้วยร้องเพลงออกมาไม่ขยับปาก
ขอบคุณครับนะ
จับมือเลยชอบจังเลยกระตังไม่ให้หรอก
อ่ะ แค้นใจจริงนะเนี่ย
<laughs>